มาค่ะมาค่ะกับลุคพี่สาวจีนที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แปลกตามากเพราะว่าเป็นลุคที่แน็กไม่ค่อยแต่งเท่าไหร่เพราะว่าแต่งทีมันแบบมันนานนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายสุดๆไปเลยนะคะต้องบอกตามตรงว่าแน็กก็มือใหม่มากๆกับการแต่งอะไรแบบนี้แต่ก็อยากลองดูนะคะฉะนั้นเราไปพยายามพร้อมๆกันเลยนะคะว่ากว่าจะออกมาเป็นลุคนี้เนี่ยแต่งยังไงกันบ้างมากันที่งานผิวนะคะวันนี้แน็กเลือกเป็นของ cushion เซวาค่ะใช้เป็นสีเบอร์04ซึ่งก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับผิวแน็กเลยนะคะจริงๆการแต่งหน้าแบบพศจีนก็น่าจะมีความแบบเอ้ยหน้าขาวหน้าสว่างใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้หน้ามันดูมีความพ็อปมีความสว่างเนี่ยด้วยสิ่งอื่นแทนนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอลงงานผิวให้มันพอดีผิวก่อนนะจ๊ะซึ่งอันเนี้ยแน็กก็เคยทำเป็นคลิปสั้นๆแล้วนะคะลงในพวก IG TikTok หรือว่า YouTube Short นะสามารถที่จะไปย้อนดูกันได้และงานผิวที่ได้นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะมีความกลางๆนะไม่ได้ดูโบกหนาแต่ก็ไม่ได้บางเบาเป็นธรรมชาติไม่ปกปิดอะไรเลยคือเขาอะให้การปกปิดตั้งแต่ medium to full coverage นะคะสามารถที่จะบิวเพิ่มเติมได้ค่ะและจากนั้นเราก็จะมาเซตผิวกันด้วยแป้งฝุ่นนะคะใช้เป็นของคาเกะค่ะอันนี้ก็จะเป็นแป้งกระจกที่มีความฟุ้งแล้วก็เบามากนะคะโดยที่เราจะใช้แป้งหัวใหญ่ๆนะหัวพุ่มใหญ่เนี่ยในการปัดให้ทั่วบริเวณใบหน้ามากันที่ของเล่นใหม่จากซุปเปอร์มัมค่ะอันนี้จะเป็น palette นะคะที่เป็น multi shadow สามารถทาตาได้ทาแก้มได้นะซึ่งสีที่แน็กเลือกใช้เนี่ยจะเป็นเบอร์01นะคะจะออกโทนชมพูทั้งหมดเลยค่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากการใช้สีชมพูอ่อนนะคะทาให้ทั่วบริเวณเปลือกตาจากนั้นตามด้วยสีชมพูกลางๆนะคะทาตรงบริเวณกลางตาและสีสุดท้ายสีชมพูเข้มนะคะทาตรงบริเวณหางตาค่ะส่วนตาล่างนี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับแน็กนะคะเพราะว่าแน็กก็เขียน dolly eye ไม่ค่อยแม่นแต่เดี๋ยวจะพยายามดูนะคะเริ่มจากการใช้สีชมพูอ่อนที่สุดนะในการทาตรงบริเวณหางตานะคะเอาให้สว่างไปเลยจ้ะแล้วก็ทาตรงบริเวณหัวตานะคะและมากรีดอายไลเนอร์กันด้วยเมลินดาค่ะตัวนี้เป็นลูกรักของแน็กเลยนะคะหัวเล็กเขียนง่ายค่ะแน็กจะกรีดตรงบริเวณหางตาเป็นหลักนะคะจะไม่ได้กรีดตั้งแต่หัวตาส่วนตาล่างเนี่ยจะเริ่มจากตรงบริเวณกลางตานะคะไล่ไปจนถึงหางตาซึ่งโดยปกติเนี่ยจะกรีดชิดโคนขนตาใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เราจะกรีดเลยออกไปค่ะทุกคนและมาถึง part dolly eye นะคะแน็กจะใช้ palette เขียนคิ้วของ Flower Nose นะเริ่มจากการที่เราจะใช้โทนสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะทาตรงบริเวณใต้ตาของเราเพื่อสร้างเงาถ้าหากรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดพอนะคะก็ให้ใช้สีน้ำตาลเข้มนะ add เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงและเพิ่มความตุ๋ยให้กับใต้ตาของเรานะคะนะก็จะใช้สีชมพูสว่างจาก palette ของ Super Mom นะคะทาตรงบริเวณใต้ตานะก็จะทาไปตั้งแต่หัวตาไปจนถึงเกือบท้ายๆตานะคะแต่ว่าตรงท้ายๆตาเนี่ยไม่ต้องเห็นชัดมากนะคะค่อยๆเกลี่ยออกเพิ่มความคมให้กับตาล่างนะคะนะก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มนะทาทับตรงบริเวณ inliner ที่เราได้ขีดไปก่อนหน้านี้ขั้นตอนต่อมานะคะก็จะเป็นการติดขนตาปลอมซึ่งทางเราก็แอบไปติดมาแล้วเรียบร้อยตอนที่แน็กติดเนี่ยหางตานะคะเราจะไม่ได้ติดคว่ำลงมาตามรูปตาของแน็กนะคือแน็กจะเหินไปนิดนึงซึ่งมันก็จะมีช่องว่างระหว่างขนตาแล้วก็ตาของเราใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยแน็กก็จะ หาอายไลเนอร์นะคะมาถมตรงส่วนนั้นนะคะอายไลเนอร์ที่แน็กใช้เนี่ยก็จะเป็นของ BY อันนี้คือดีมากถูกและดีนะคะ เส้นเล็กเส้นคมใช้เก็บรายละเอียดได้เลิศแล้วก็อย่าลืมดัดขนตาด้วยนะคะทุกคน อันนี้มันจะช่วยให้ขนตาของเราเนี่ยมันตั้งตรงสวยยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยลองเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าระหว่างก่อนดัดกับหลังดัดเนี่ยมันมีความต่างกันอยู่นะ ส่วนตาล่างนะคะ ก็ไปปัดมาสคาร่าแล้วก็เขียนขนตาปลอมขึ้นมาค่ะโดยที่จะใช้อายไลเนอร์ของ BY นะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลค่ะ เพราะว่าสีดำเนี่ยว่ามันเข้มไปนิดนึง แล้วก็แอบไปเขียนด้วย เพราะว่ามันต้องใช้สมาธิสูงมาก บอกตามตรงว่าไม่ใช่งานถนัดเลย อันนี้ก็เขียนพอแบบพอที่จะเขียนได้ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการปัดแก้มนะคะ เราก็ใช้ blush on ตัวดังสามหลุมของพี่สาวจีนนะจ๊ะ เป็นโทนชมพูนะคะ เริ่มจากการใช้สีชมพูสว่างนะคะ ในการทาตรงบริเวณใต้ตาที่แบบใกล้ๆกับจมูกของเรานะคะ ดูจากกล้องได้เลย คือบริเวณนี้เนี่ยมันต้องพอง มันต้องสว่างค่ะ จากนั้นใช้สีชมพูกลางนะ ในการทาตรงบริเวณหน้าแก้มไปจนถึงขมับนะคะ แถวโหนกแก้มอะไรเงี้ยค่อยๆเกลี่ยไปนะทุกคน แล้วก็อ่ะมาทาตรงจมูกด้วยพอกรุบกริบนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่คางด้วยจ้า แล้วเราก็จะมาเสริมด้วย blush on ของ Forward Nose ค่ะ ก็จะเป็นสีที่แบบชมพู แบบบานเย็น โอ้โห ชมพูสดใสมากนะคะ อันนี้ปัดเฉพาะตรงบริเวณหน้าแก้มนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้มันกระจายกระจาย อย่ามาแบบตุ้มทีเดียว คือมันจะเด่นเกิน และเราก็มา contour จมูกกันนะคะ วันนี้จะไม่ contour หน้านะ contour เฉพาะจมูกค่ะ ซึ่งการ contour เนี่ยก็จะ contour โดยที่เรียกได้ว่าเกินจริง ลุคในวันนี้คือมันมีอะไรจริงบ้าง มันแต่งให้รู้ว่าแต่งไปสิคะ ก็จะมีความค่อนข้างชัดเจนนะคะ ตรงไหนที่แบบอ่ะอยากให้เห็นเป็นสันก็คือเขียนไปเลย ปัดไปเลยนะคะ ปลายจมูกอะไรเงี้ยก็พยายามวาดให้มันมีความกลมๆ จมูกจะได้ดูมีความจุบุจิบีน่ารัก แล้วถ้ายังไม่สาแก่ใจนะคะ ก็ใช้สีชมพูสว่างนะทาตรงบริเวณปลายจมูกเพิ่มขึ้นไปอีก สันจมูกเพิ่มขึ้นไปอีก สุดท้ายนี้งานปากนะคะ ใช้เป็นลิปสติกของ Sephora คือแกอันเนี้ยสีสวยมาก เราใช้เป็นเบอร์02เป็นชมพูที่แบบ เลิศแพงดูผู้ดีนะคะกลบริมฝีปากได้ดีด้วยเนื้อก็ดีต่างหากนะจ๊ะ และจะบอกว่านะก็ได้มีการไปเติมลิปด้านในด้วยค่ะ เพิ่มมิตินะ แต่ว่าไม่ได้กดอัดคือเป็นอะไรงงนะคะ เอาเป็นว่าลิปที่เราใช้ในการเติมด้านในปากเนี่ยจะเป็นของ 4U2 ค่ะสีเบอร์ 12 อันนี้เป็นลิปรุ่นใหม่ล่าสุดที่เนื้อก็ดีเช่นเดียวกัน อันเนี้ยราคาน่ารักด้วยนะคะ มีรีวิวด้วยนะจ๊ะ ก็ไปดูกันได้แต่บอกเลยว่า2สีเนี้ยผสมกันนะคือจึ้ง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  Lady and gentlemen และนี่ก็คือลุคที่เราแต่งเสร็จแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ชมพูฉ่ำมาก ใต้ตาคือสว่างนะคะ เออ ตานี่ต้องตุย ต้องเกินจริงนิดนึง แต่ในวิดีโออาจจะตกใจหน่อยนะคะ แต่ว่าเป็นลุคที่ไม่ต้องง้อฟิลเตอร์เลยค่ะ ยังไงก็ลองไปแต่งตามกันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ bye.